แกคือแม่ข่อยซะเด้
เออ
โอ้ยซะเด้อผู้ชายคือกันน้อยๆนั่นน่ะบัดนั้นก็ใหญ่ก็เท่าคือพ่อข่อยน่ะ
แม่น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  ครับแม่นอยู่
ซะเด้แม่นบ่บังคับน้อย
แน่
โอ้ยแม่นกลัวบังคับใหญ่บ่
เฮ้ยแม่นไผเจ้ามีซื้อน้ำมูบ่
โอ้ยมีอะไรนะโอ้ยข่อยลืมตัวละ
ซื้อมา เออ
ลืมตั้งได้ไปละ
ครับ
เอาถึงไม่สวยไม่งามก็ตามเถิด
ครับ
แต่ก็เกิดจากใจใจมุสา
แทมแทม
แม่นครับ
จึงขอมอบตอบแทนแฟนมา
แทมแทม
อย่าด่วนลาลืมผม
ไผครับ
สัตว์ดำหูสั้นครับ
บัว
เว้ยเขามีแต่สัตว์ดำฮุดสิน
เออ
สัตว์ดำหูเส้นซื้อเขา
เออ
สัตว์ดำหูสั้นซื้อข่อย
โอ้ยซื้อเพิ่นแหม
โอ้
ป่านแนวไรหนูน้ำปลาอ่อย
กระต่ายติโจ
มา
โอ้ย
กระต่ายให้ขึ้นไปไล่หนูเลย
เออกระต่ายจังไหนเดี๋ยวนี้
ประมาณกระต่ายตัวอะไรมาเนี่ย
กระต่ายเขาลงไปแต่งตัวแล้ว
เอาธรรมดาคนเราต้องมีเชื้อดารามีเชื้อนักรบไว้บ้าง
โอ้ครับ
ไม่มีเชื้อนักรบมีเชื้อเอดก็ยังดี
ถอยเลยอย่ามาไกลกันขีดเส้นแดนกันเป็น
โอ้ย เอา เจ้าย่านเอดติโจ
ย่านแล้วเนาะ
เอาย่านเอดบอก
แม่นย่านเนี่ยตัวพ่อ
เอาย่านเอดตัดหำทิมรถไป
แน่
ตัดจังไหน
เอดเอดป้องกันได้ครับ
ป้องกันแบบไหนครับ
ป้องกันได้โดยใส่ถุงปุ๋ยทุกครั้งเมื่อร่วมเพศ
โอ้ โอ้ยเนาะมันบ่แม่นถุงปุ๋ยได้พอเดี๋ยวนี้
ถุงยัง
อันใสๆน่ะถุงยางนะไม่เขาซะเดี๋ยวนี้
เอานั่นละใส่ตามของ
เอาเอาเส้นตามของ
เออใส่ตามของ
โอ้ยคือ
ครับ
เอาเอาผู้ใดของน้อยก็ใส่ถุงหูหิวใส่ละ
วางสั่น โอ้
โอ้
ผู้ใดของใหญ่ก็ใส่ถุงปุ๋ยใส่ละใหญ่ก็ก็ใส่สอบปานไปเลย
โอ้ โอ้
โอ้ย
เผลอๆก็ใส่ถุงก๊อบแก๊บก็ได้ฉุกเฉินมา
เฮ้ยเราไปทั่วไปทีมก็เจ้ากันนะเป็นดารา
เออดาราออกมาแล้วทุกช่อง
ออกทุกช่อง
ออกทุกช่อง
ช่องไหนแน่อะไรมาดู
เอาช่องโจศักดิ์ซุปเปอร์ยาวชาแนล
ซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ชาแนล
ออกมาแล้ว
ครับ
ครับ
ช่องสาม
ช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้าช่องแปดออกมาแล้วทุกช่อง
ออกมาแล้วทุกช่อง
ครับเอาช่องคลอดก็ออกแล้ว
ช่องคลอดนี่ออกตีสามว้ายขันบ่ออกช่องคลอดเจ้าสิได้มายืนเบ้าอยู่นี่บ่เดี๋ยวนี้แม่
เออมันสว่าง
ออกปากตีเบิร์ดไปได้เนาะ
เอามือนี้ครับผมพี่น้องนี่คืออาจารย์สดับหมูสั้น
อ่า ครับ
นะครับขอเสียงปรบมือสวดๆนะครับผม
ครับเอาผู้ใดตบมืออยู่ดีมีแห้งเด้อผู้ใดว่าตบมือเขามัดสมรรถภาพทางเพศ
ครับ
จะเอา
ตบทำไมแม่แข็งตบแม่แข็ง
เว้ยเนาะ โต
โอ้ยแม่เข็มกับย่านเบิด
แม่เข็มรถตบแห้งมาได้กับพ่ท่านละล่ะ
เป็นยัง
เราเบิดแต่โดนแล้วแล้ววะกินยากับพ่อซอยแล้ววะ
เรา มือเสาเราสิไปถ่ายคลิปนุ่งผ้าแพร่เปิด
เอาแต่อย่าไปหาเห็ดเด้อ
เป็นยัง
คอยบอกทิมเลยนะ
เอานะครับผมก้มบนก้มซึนยังอีกเง่าไก่นะครับสลับซับเป็นกับช่วงลำเลืองเจ้าก่อนมือนี้ลำเลืองใด
ครับ
ครับ
ทำนองขอนแก่นนิทานเรื่องใดต้องให้คนผู้นี้มาบอก
ครับ
ผู้ใด
เพิ่นจังสีชี้ชัดชี้แจงได้
แม่นแม่น
โอ้
นะครับเวทีตรงนี้พี่น้องนะครับขอเสียงปรบมือดังๆครับต้อนรับอาจารย์ซุปเปอร์ยาศิลปินผู้มากความสามารถรับรางวัลศรีราชทองคำเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามรับรางวัลศิลปินตลกแห่งชาติที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ศิลปินต ลกมรดกอีสานครับผมพี่น้องพ่อซุปเปอร์ยาว
วิทยุเปิดเพลงเบาๆลิ้นเราใส่โซดาบางๆมีสาวสวยนั่งอยู่ด้วยแนบข้างอยากจูบสองปลางกอดน้องนางทั้งวัน มีตึกหลังใหญ่อยู่ได้หลายคน มีรถยนต์คันโกแบบอาริกา มีเงินใช้มีเงินใช้เป็นตานทางเขาของสารพันคงสุขสันต์ใจเรา มีเงินทองฝากไว้ออมสิน มียากินแล้วไว้กันแก่เท่า มีคอปเตอร์ไว้เหาะเฉพาะเราไว้เหาะคำเช้าเวลารถแน่นถนน มีลูกหลานเอาไว้ชมเชย มีลูกเขยสะใภ้หลายคน มีเหล้ากินมีที่ดินมา แบ่งให้เจ้าทุกคนคงสุขล้นใจ มีวิทยุเปิดเพลงเบาๆลิ้นเราใส่โซดาบางๆมีสาวสวยนั่งอยู่ด้วยแนบข้างอยากจูบสองปลางกอดน้องนางทั้งวัน มีตึกหลังใหญ่อยู่ได้หลายคน มีรถยนต์คันโกแบบอาริกันมีเงินใช้มีเงินใช้เป็นตานทางเขาของสารพันคงสุขสันต์ใจเรา มีเงินทองฝากไว้ออมสิน มียากินแล้วไว้การแก่เท่า มีคอปเตอร์ไว้ห่อเฉพาะเราไว้ห่อขับเจ้าเวลารถแน่นถนน มีลูกหลานเอาไว้ชมเชย มีลูกเขยสะใภ้หลายคน มีเหล้ากินมีที่ดินมากล้นแบ่งให้เจ้าทุกคนคงสุขล้นใจ
นี่คือศิลปินตลกมรดกอีสานพี่น้อง
แม่แม่เจ้าภาพแม่เจ้าภาพ
ปรบมือสวดสู้
ขอบคุณครับคุณพ่อครับ
ครับ
คุณแม่ด้วยครับ
โอ้โหพอตัวนี้
ครับ สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งเด้อแม่เด้อพ่อเด้อ
น้องไส้น้องไส้ พอดำนี่ครับเด้อหักแพงกับพ่อย่ามาตั้งแต่อายุสิบแปดปีพุ่นนะครับ
อ๋อ
ยังก็พอ
สิบแปดปี
สิบสิบแปดปีอายุเพิ่นติ
บอหักกันมาอัตราอายุสิบแปดปี
โอ้
ก็เบิดเพิ่นได้เป็นคู่คนนี้
เพิ่นเพิ่นเป็นปัจจุบันดำรงตำแหน่งหยังก่อน
เออเพิ่นเป็นผอ
ผอนี่ย่อมาจากหยังครับ
ผีอำ
หนู โอ้ยอย่าไปนอนหน้าไหมล่ะ โอ้ย
เรามาเอาเงินคืนฉันว่าผอดำ
บ่
อันนี้ก็จับดูดูมือกันนะ
โอ้ยพอโอ้ยมือกูเดี๋ยวพ่องนะหำ
มือดำดำจุว่าหล่อนเกี้ยงเสียงไหมนี่
น้องไส้ลานี่เลย
ฮะ
น้องไส้ลา
กันจังว่าผมกับว่าอยู่ผมขึ้นลึงๆเหมือนได้มันน้องเจ้า
เออ
โอ้ผมขึ้นออกแล้ว
บังไห้กัน
พอเอานึกตัวนี่แม่
โอ้
สบายดีนะเอานึกเนาะ
นึกไหนได้ไหนนึกไหน
นึกบ่ออกมาแล้วสิว่าจังได๋มื้อนี้ อือไปไปนั่งหัน
มันเป็นพี่มาไป
จะจะเป็น
ไปบักหลาเอ้ยพี่มา
ข่อยบ่น่ามอบตำแหน่งสวปให้เจ้าเลย
ครับสวัสดีประชาทานผู้ที่มาในงานวันนี้ก็ได้อยู่เอาหูฟังนั่งจ้องมองขึ้นเบิงแสดงผู้ลังคนตีว่าไฟบ่แจ้งอ้าปากเบิงแล้วคุยกันว่าท่านใจเด้จากแม่น่าได้เห็นหน้านางเก่าขาเก่าท้องเก่าข้างว่ากูเมื่อยกูเมื่อยมาแต่บ้านจะเห็นหน้ากูจังมาขอโทษเด้อแม่ป้าปูยาอาวอาอันหมอลำทางในก็ฉีดเขียนท่าแต้มแนมตั้งหัวตั้งสายมองกระจกจนตาตีขอบจะให้ผู้ดีและหน้าที่แต่แต้มแต่งเขียนนายท่าดีขันหมอลำออกมาเปิดเปิดเบิ้งผู้นั้นเปิดเปิดเบิ้งผู้นี้ห้วยมาตาตีทะนอสู หูกะเล่ตากะเบียนเบิ่งเพิ่นพากันเว้าผู้จะหนึ่งตีว่าหมอลำเถ่าหลายแนวแต่สิว่าขอโทษเด้อปู่ย่าห้ามมันผิดพลาดพังล้างหน้าโปรดอภัยอันหมอลำนั่นเนาะมันก็มีผู้ใหญ่มันก็มีผู้น้อยเพราะมันเกิดบ่ทันกันมี
เออโอ้ยมันก็แม่นนั่นละ
เออเกิดบ่ทันกันมันจังไงบ่ทันกัน
โอ้ยว่าปันน้องไม่เนาะ
มีตาสั้นตาหวานเพิ่นแต่งมาแนวนี้มีผู้ดีผู้ให้ปนกันพ่อปานปนจึงได้ซื้อว่าคนจนว่าคุณเอเล่จึงสมสั้นซื้อว่าคนซะแล้วแม่เอ้ยเอโอ
เอโออา
โอ้ยโอ้ยว่าเป็นสาป่าเว้ยบัดสุดท้าย
คันได้เว้านี่บ่งวกซ้ายงวกขวาบ่เบิ่งลูกศิษย์ลูกหาเนาะพ่อเจ้าน่ะเนาะ
ลูกหาที่นี่
ลูกหาลูกศิษย์ ควักอยู่ไวๆอ้าปากใส่น้ำก็บ่ให้เปิดช่อง
บ่ บักบักมาไม่ซื้อมาดีกว่าครับ
บักอันเอิ้นเอิ้นเอาเอาซื้อสันหรือซื้อเงา
ซื้อเอาสั้นๆก็ได้ครับ
เอาสั่นก่อน
สันสันบักลอย
ซื้อยาวๆได้บัดนี้
ลอย
โอ้ย
โอ้ซื้อซื้อเพิ่งกินตัวนี้
ลอย อ่ะซื้อคนจีน
เออร้อย
เอาคือคือว่าจังสันบ่
ร้อยร้อยซึ่ง
ลอย มันบ่ได้เสื้อกันหรอกว่า
ภาษาจีนนี่มันมัน
โอ้ภาษาจีน
มันคำหยาบเด้
ครับผมโอ้
เออ
เออ
บ่เป็นคำหยาบ
คือยังภาษาเกาหลีเนี่ย
เกาหลี
เออ
ครับผมเป็นจังได
เออมันภาษาเขาเอิ้นกัน
ครับ
กูสั่งมึงจังก็มีเด้
ห่วย
ภาษาเกาหลีเนี่ย
เอาเอาไปกันนะพอฟังบ่ครับว่า
กูสั่งมึงจัง
ห่วยมันแปลว่าอย่างน้อยบ่ได้
แปลได้บ่พอ
แปลได้บ่
กูสั่งมึงจัง
โอ้ยกับภาษาอีสานบักยังเหียนนี่ล่ะ
นี่ภาษาเกาหลี
ภาษาเกาหลีครับ
ตะกี้ข่อยไปอยู่อินเดียพุ่นนี่
ป้า
โอ้เจ้าพ่อคืออินเดีย
นาจะสีไปอินเดีย
พ่อย่าได้ไปขับว่ามันบ่เลยครับไปศึกษาพระธรรมวินัยอยู่อินเดียนี่สองปีซ้อนพุ่นนี่
ป
โอ้ปาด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 
โอ้ บ้านเราคืออินเดีย
าด เว้าสู้ลูกสู้เต่าแนวทางคุณเพิ่นเป็นไดพอ
เว้ยมีแขกมาหาข่อยตัว
แขกมา
มาถามข่อย
ถามว่า
จะได้ภาษาอีสานพะนะ
โอ้
บอกผมเนี่ยพะนะก็เลยสอน
โอ้ ก็เลยแลกเปลี่ยนกัน
แต่ว่าบ่ท่องบ่ท่องแขกเว่า
แขกบอกว่าทองเขาบอกว่าจังไดพอ
เออ สลามสลามสลามคอยนี่อยู่อินเดียนี่คอยน้อยๆหนึ่งเดี
โอ้ยพอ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 
โอ้ยเนาะ
พอมันมันมันคือเว้าหยาบใช่ป่ะ
เพราะ เอาคอยบ่อยู่อินเดียนี่คอยน้อยๆพอดีคอยมาอยู่เมืองไทยอาหารอุดมสมบูรณ์นี่คอยใหญ่ๆ
โอ้ยเราจะมันเบาล่ามกเนาะ
จ้ะโอ้ย
มันล่ามกจังวะเห็นไหม
คอยอยู่อินเดียคอยน้อยๆพอดีคอยมาอยู่เมืองไทยอาหารอุดมสมบูรณ์นี่คอยใหญ่ๆสนิท
โอ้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 
โอ้ยก็ว่าจันนะ
คอยสนิท
ควายโอ้ควายเขา
โอ้คอย
เออ แล้วคอยว่าจังสีเจ้าสามคนนี้สิเสียคอยบ่
ว้าโอ้ยโอ้ยเสียงว่าเสียงว่าว่าหัวจะแตกอีกยังดิ
ขันเจ้าบ่เสียคอยผู้ฟังก็เสียคอยอยู่เด้
เอ้ย
ว้ายอย่าไปหาว่าเพิ่น
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
บ่จังสีบ่เสียข่อยตี
โอ้โอ้โอ้
ขันบ่เสียข่อยผู้ฟังก็เสียข่อยอยู่เด้สนิท
โอ้เสียคอยโอ้ย
เอ อ พวกเจ้านี่เป็นคนเสือกนี่มอยลายบ่
โอ้ย
เอา
โอ้ย
ขันมอยลายไปดังสาวมอย
หลายว่าหลายจะมาถามมันจะแตกอีก
ถามแม่เข็มดูแล้วหมอยหลายบ่
เมียหลายบ่
โอ้โอ้เมีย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 
เมียหลายบ่สนิ
โอ้เมียติ
เออบ่บ่ถ่องเนาะ
เอาโอ้ยบ่ถ่องกับบ่ถ่องโพดเด้อ
เนาะโอ้ย
โอ้แขกเขาบอกสั้น
นี่ บ่จะสั่นได้เท่า
โอ้ครับพ่อ
เออนี่คือว่าไปอยู่มาหลายประเทศ
ครับ
ภาษาฝรั่งก็ได้หมด
ภาษาฝรั่ง
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้ไหนฝรั่ง
Is black quality fly
ฮะ
ห่วย
อิหยัง
ยังก็พอ
Is black quality fly
เอ้ยบ่แจ้งบ่ขาว
มันบ่แจ้งบ่ขาวเอาสัดสัดซาซา
อีสีแบกคอนเลยตีคุ้ย
โอ้ยฝรั่ง
เอามันคือเบาคือเฮาแต่พอ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
mango
โอ้ mango นี่คือหยัง
มักม่วง
โอ้ mango บักม่วง
โอ้ยในวันซุปเขาไปไต่เอาน้ำปลาไว้นะแม่
Mango เอิกลง
ฮะ
ไม่ยังหรอก
ไม่หยังเนอกบ้านนี่
มักม่วงเอิกลงเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเนาะ mango เอิงลอง
Mango ยัดโบก
ฮะ
ไม่ยังหรอก
ไม่หยังเนอกบ้านนี่เนาะ
มักม่วงน้อยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ม่วงน้อยยังไง
เอามักน้อยมันบีบใจมันออกเอาเขายัดเนี่ยโบกมันน่ะนะ
เออ
ใหญ่กินแตะเขากินแต่ห้อยเขียวไล่ไส้อยู่เปียกม่วงเปียก
ม่วงยัดโบก
อย่างว่า
เลยว่าเอิญว่า mango ยัดโบก
Mango ยัดโบกปลานี่ก็ฟิต
โอ้ปลานี่ฟิต
อืมปลาดุกก็ฟิตดู
ฮะ
ปลาคอกับฟิชชอน
เออฟิชชอน
ปลาหมอฟิชเชน
ฮะ
ปลาไหลนี่เอียน
เอาวะ ปลาไหลก็บ่มีฟิตพอ
ว่าเอียน
โอ้มันเอียดเลย
นี่มันเป็นสั้นภาษา
ครับเออ
แม่นึงว่าเจ้ามาอยู่เจ้ามาหาได้ เจ้าบ่ตลกจักเที่ยพุ่นนะ
เออเพิ่นว่า
แม่นวลว่า
เออแม่นวลว่า
แม่นวลว่า
เรียกว่ามื้อนี้สลกอยู่ตลกดอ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 กจะลำเลียงไหมข่อยเป็นพ่อพญามื้อนี้ซะเนาะ
อ่า บุ้ย
อืม
เคยมาจากรอบเราพอบันเราบนทองเนี่ย
โอ้ยกันบ่ตะลำมาวันนี้เนาะแต่ที่เรียกแต่ข่อยเป็นบ่าวซ้ำน้อยพุ่นเนาะ
อ่า คุณอ่ะ
อืม
แต่ขันบ่เบาเลี้ยงบ่ได้มาล่ำเคยมาบ่บ่เขตโค้งนี่
มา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 หลายเที่ยอยู่
มาหลายเทีย
อืม
อุดมสมบูรณ์ดีวะ
โอ้ยตะกี้มีโอ้ยไปฮอดพุ่น ป้าตัวกบเฉียด
บ้านเราบ่ต้องเอาเนี่ย
เออเราก็ต้องเป็นดงเป็นป่านี่
ตะเกีย
เราโพนทองคือว่าน้ำท่วมทั้งพุ่นแจ้งละว่าแจ้งนอนต้อนพุ่น
เออ
มีมองเรามองนี่น้ำบ่ท่วม
ที่มาของบ้านเราบนท้องเป็นยังเพิ่น
เออเลยเป็นโพนอยู่นี่เรียกว่าเราโพนทอง
โอ้อันนี้คือซื้อที่มาของซื้อบ้านเพิ่น
เออเออเออน้ำก็เลยบกไปบกไป
โอ้
อืม
เหลียพ่นหน่วยหนึ่งอยู่หัน
โอ้เจ้าสอตายเลยเว้ย
คอยกันคอยกันลงฟังว่าเป็นเรื่องอีหลี
นี่ล่ะ มันก็เรื่องจริงเลยเนาะนี่ก็เนาะ
เอาเรื่องจริงบ่พ่อ
ดอนสร้างพื้นไก่เด้เนี่ย
โดนสร้าง
ดอนสร้างน้ำท่วมมันมีมองเพียงสร้างแต่คนมีสร้างหลายแต่เดี
ครับ
เลยเอาสร้างไปปลูกไว้หันเรียกว่าบ้านดอนสร้าง
โอ้
อ่านิ่งเลยไปไต้เขียดไต้กบอยู่หันตื่นสร้างสารวัตรแน่เออสร้างมันก็มันหนาวเนาะน้ำไต้เขียดอันน้ำหมอกกันเนาะเขาก็เพียงสร้างไว้บ้านดอนสร้างใช่ไหม
อ่า ตื่นสร้าง ครับเออ ครับ เออ
โอ้ยหนาว
หนาวหนาวยังโอ้ปากสั่นเลยปากปากสั่นเลยข้างตันไป
เออ เลยเข้าไปเห็นขาสร้างไว้ไม่เพียงหน้าซะแล้ว
โอ้ว่าโอ้
เพียมือมันล่ะ อยู่ซื้องามขา
ม่วงสร้างอ่ะ
ถือกินไฟมันก็ปื้อวะ แล่นตัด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 พุ่น ไอ้นี่เห็นเห็นบางนี่ตื่นสร้าง
ครับ
เอ๊เขียดนี่เขามีมอเตอร์ไซค์เนาะ บางมอเตอร์ไซค์เนี่ยบอกอันนี้นี่นะ
ผู้ใดกัน เฮ้ยผู้ใดก็ได้ผู้ใดก็ได้ซอยข่อยลำขั้นแล้วนะ
ว้าว
อย่างมาดูดู
พอเอานึก ท่านสวปไปนั่งเก้าอี้ก่อนไป
โอ้ยแม่นหยังสอบปอยเขาซอยจังหวัดนะ
ซับไปเลยวัดป่าเนี่ยไปไปนั่งเก้าอี้กันเดี๋ยวเสียขึ้นน้ำเดี๋ยวนะ
ว่าบ่ ว่า
บ้านคอยบ่กันจังซี่เด้
ว่าเรียนว่าเรียนซื่อๆ
ฮะ
บ่ได้สร้างหมอดอกบ่ได้สร้างลูกสร้างหลานดอก
ครับ
ว่าว่า
เคยมาแถวนี้อุดมสมบูรณ์แนวอยากแนวกิน
อื้อนี่ เว้ากับเว้าได้อย่างได้กินเนาะหวกแต่กี้มันบ่โพดเนี่ย
ครับ
เราบ่ท้องนี่
พวก
หัวเขตนาลองขั้นแท้ข้างเดียวได้เครื่องคุก
ป้า อีหลีติแม่
หางดำๆดอกหัวเขตนานี่
ว่าว่า
ไม่
ลองบัดนี้โอ้ยหมกใส่ผักกาแห้งตายขึ้นอยู่บัด
เฮ้ย
ว้าวตายขึ้น
โอ้
แซ่บแห้ง
โอ้มันเสียบหลาย
หัวเขตนาเป็นหัวที่มันมีขี่มันเถอะ
ครับ
ลอง ลองมาแล้วหมกเลยบัด
เออ
บ่ได้ใส่คือหัวกบได้ขี่ชนะบ่มีเด้
เออ
หัวเขตนาเด้มันเถอะ บ้านนี้อึ้งบัดโอ้ยฝนตกอ่ะ มืดมากบัดมาเขียทานไฟ
โอ้ป้า ไม่หยังละบัด
เสียงยังบัด
เสียงยัง
ฟ้าห้อง
โอ้
เสียงฝ่า
น้ำมากมากกลุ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 
เสียงเสียง
โอ้ยน้ำ
เสียงน้ำบ่เนี่ยโอ้ปัดปัดปัดไม่หยังเนาะบัดนี้
เอฟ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 กับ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 กระดกระดกับเอฟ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 กับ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 
เป็ดห้อง ฝนตกเป็ดห้อง
ผู้ผู้ใดปล่อยเป็ด
โอ้ยกบกับอึ่งอย่างห้องใส่กัน
เออ
โอ้ย
กระดกระกับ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 เอฟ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 กระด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 กระเขียดขาครับ
อ่ะ เออเสียงยังบัด โอ้โห
เอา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 
เสียงเสียงยังครับเนี่ย
ขี่ขั้นคาด
โอ้โอ้
เอา
เออไม่เอาละบัด
เอา
เสียงยังนอกบ้านเนี่ยเนาะ
เขียดตะปูอยู่ไปไผ
โอ้ยว่ามันคนอยากนอน
งางงางงาง
ผู้ใดงาน
งางงางงาง
ผู้ใดงานยัง
งอง
เออผู้ใดนอนโกน
อึ้งเผาเว้ย งาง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 ง
นี่หลาย โอ้หลายตัวแต่บัด
งางงงาง
ปลา
จุ๋ม
เสียงเสียงอึ้งงานสิ
จุ๋ม คนยางไปใจอึ้ง
อุ้ยอึ้งยังสิยางแห้งแต่ซะเนี่ย
เพิ่นก็ห้องอยู่ตัว วางอ๋ออ่างกำเอวปั๊บอ๋อ
โอ้
อ๋อเจ้าของว่าเงียกันได้ของงางออกงางออกงางออก อากออกอากออก
เอื้องนั่นแย่กันได้ของ
บักวาง
บอกวางใส่
บักวางมาลงบนท้องกัน
บอกวางลงพอท้องเนี่ย
อือไม่ได้จะตีนพี่ภาษาเนี่ยแล้ว มีบวกหนึ่งห้องกันบักวางไปหอดอึ้งกับเศร้าห้องเนาะ
โอ้มันตื่นคน
ตื่นคนแล้วไฟมันมีเนาะ มันก็นั่งจอบตัวเพิ่นน่ะ
อ่ะ
อยู่งอโพ่นี่แล้ว
โอ้จอบอึ้งอ่ะ
จอบอึ้งอ่ะมึงห้องยามใดไตแม่มึงยามนั้นพะนะ
เออ
บักวางว่า
เหลือจอบเอาอ่ะ
มันก็มืดเนาะอึ้งก็เบิ่นคนคนก็บ่เห็นอึ้งซะแล้ว
เอา
มีอึ้งตัวนึงตัวขั้นก้อยก้อยมาตีนบักวางหั่น
เออ
วาง
เอื้องห้อง
บักว่ามันไม่ผีถามเจ้าของแลนคนในบ้านอึ้งห้องหลายขึ้นวาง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 สิมีแต่วางก็วางหมดวางวางฮอดกินบ้านก็วางวาง ขึ้นมาได้ก็วางวางมันยามฝนเนาะ อึ้งมีสมองเด้
นี่บอกบอกบ้างนั่งอยู่เลยดิ
แต่ว่าอึ้งนี่ มันเป็นเหตุตัวเถอะเด้
เป็นแต่เรื่องตัวที่ไหนพอ
ตัวแม่รักษาใครตัวผู้นี่คุ้มซึ่งอย่างเดียว
ตัวแม่รักษาไข่
เออ
ตัวผู้คุ้มเซิง
อืม
เอ๊ะมันเปลี่ยนแบบใด
ว่าก็เห็นเห็นบักวางไพ่ของมาเลยถาม
ถาม
เมียน่ะถามผัว
โอ้ตัวเมียถามตัวเถิกตัวเมียถามตัวผัว
อืม แม่นยางนอนาน
ฮะ
ว่า
อึ้งถามอ่ะ
ถามผัว
โอ้
ผัวก็เลยตอบบอง
ฮะเอา
ไม่ยังบอก
ไม่ยังบ่อง
กระบองห่วย
เอากระบองมันคือบ่ว่ากระบอง
แต่ว่าไปทำกันเป็นคนจะเป็นยังมาอึ้งเนาะ เขียนของเลยมันอ่อนตอนแขนแอวนันเดง พวกกระตอบของ
เอาตัวตัวถึงมาเบาหน่อยเด้
เขาเอ้ยกันว่าของเขากระบองห้องบ่เหลียดอกตายแท้แน่นอน
โอ้เว้ากันน่ะ
เอ้ยกอดคอกันตายนอนผัวตอบอืม
อืม เอาตัวถึงมาเบาหน่อยแท้
เอาหน่อยตัวเถอะ
เพื่อนนี่บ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 อกหลาย ตั้งหน้าทำพันอย่างเดียว
โอ้ เบาหน่อยหน่อยต้อยหนักหนัก
เออนี่คืออึง
นี่คือ
เออนี่คือ
แมวเนี่ยบัด
แมว
แมวนี่ตะกี้โอ้ยเขียนมีแต่แมวบ่ได้แมวป่า
โอ้แมวปลามันเป็นโคเป็นปลา
เรียนกันมีฮอนมาป่าสมัยนั้น
โอ้
โอ้ยมาบ้านนี้มีแต่มาไล่กันตัวในสมัยนั้น สมัยอ่าแปดสิบปีขึ้นหลังคุณ
เอาปลา
โอ้ ว้าย้อนกับเดี๋ยว
เออ
แมวห้องจะได้พอ
แมวนี่ตัวผู้ถามตัวแม่ตัว
อ่า
เด็กๆเด้
ครับ
ง่อยตัวคนละตัวเด้
เออ
เพิ่นว่าเจ้ามีสู้แม่นบ่ ตัวผู้ถาม
ตัวผู้ถาม
ตัวแม่ตอบเลย
ตัวแม่ตอบว่า
ไผว่า เพิ่นว่า ไผว่า เพิ่นว่าไผว่าเพิ่นว่า
มามา
หอดปลายเผา
ย่านหมาน่ะ
ย่านหมาแห้ง
เออหอดไปเผามั้ง
ไปปั๊บปั๊บหมาอ้อมลายไส้เลยลงมา อ้อมกุกเผา
มาถือกันเนาะหมากับแมว
แมวแมววางแนวยังวะ
แมวว่า
ว่าไง
สมัวสมัว สมัว
สมสมัวหยัง
ไม่ยัง
สมัวตาย
โอ้โอเลียนท่านน่ะโอ้
นี่คือสัตว์ คนก็คือกันเด้
คนก็คือกัน
คนก็โอ้ยเนาะคนก็คือกันเด้
ครับ
เออบางคนมักฟังบางคนมักเว้าบางคนก็นั่งเจ้าบ่มีงานทำบางคนเป็นหมอลำดีเกนักร้องบางคนก็ไปท้องหาผัวบ่มีบางคนบ่พวกหวีพวกหัวเพิ่นลาดไปเลยได้บัด
เดี๋ยว
ไปเลยได้บัดพุ่น
ไปใส่
ไปไหน
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
คนผมบงหวี
เบิ่งหน้าผากเจ้าของไอ้เด้อฟ้อนนั่นน่ะ
เอากับมันเกี่ยวหยังกับหน้าผากพ่อฟอน
บ่ บ่ก็ถึงแสงไฟนะอย่าว่าหยังเป็นหยังอะนะ
โอ้มันเหลี่ยมแผบ
เออ
ก็เว่ามวนเนาะ เว่าว่าหันมันเป็นมวน
เจ้าเจ้าร้องเพลงไป
เพลงใด
เพลงข่อยแต่งไว้หลายทะเด
โอ้หลายแล้วเอาเพลงใหม่ๆให้พี่น้องเขาฟังได้พอ
อืม เพลงเพลงมาไอ้ที่
แม่นครับ
เออลีลาวดี
ลีลาวดี
อืม
ลีลาวดีเลวตา
เออ
เออเอาเออนี่ละเพลงใหม่ล่าสุดเลย
เพลงไม่ล่าสุดดิ
ครับ
เอ้ยมาก้อยอีหลีลีลาวดีมาคืออายบ่ ก็มาคือกันละเนาะก้อยน้องมาคักแต่บ่กล้าว่า เจ้าคนชั้นสูงน้องก้อยนกยูงอ้ายก้อยนกเจ้า ข้อแข็งเลยว่าตาเอียวเบาบ่มันก้อยนกเจ้าก้อยขมที่เฮาเคยกินนำกัน เอาค่อยซอยยิงแข่งไปเนาะ
เว้ยเนาะ
อาย เมียเตียงอายได้บ่ก็บ่ละเนาะคือว่าจังแสนป่านนั้นว่าฮักกันสำเมบเตียงซื่อๆยังบ่เฮ็ดให้ น้องเมียบเตียงก็ได้แต่ว่าอายอย่าเมียบเตียงผู้อื่น อายขอสามวันสามคืนถ้าแม่น้องตื่นอายไปอยู่ข้อไก่
ให้
อายคนมักก้อยสิเป็นโลกเก่าอายก็ยอมตายอ่างน้องกับมักก้อยคืออายสมจิตายนำผี มันยาว
โอ้
นี่มันคนแจ้งไม่หมด มีนักร้องก็ไปร้องหลายแล้ว ยัง
เพิ่นขอขึ้นมา
ยังเพลงยัง
แม่เข็มขอบ่ได้ฟังเพลงนี้บ่แล้วดอก
นี่มันร้องซี่เที่ยวเลยที
บ่ล่องล่องซี่เทียก็ล่องอีกอยากฟังล่องเท่าหน้าห้องเกือบหน้าห้อง
โอ้สายันจันจันพี่บุญ
แม่สายัน สายันนิรันดร
เออโอ้ยโอ้ยกระซ้างว่าสายันสัญญามันแล้วซะเนาะ
เออนี่เพลงหวานเด้
เพลงหวาน
อืมบ่ได้ใช้น้ำตาลยากเนี่ยของของปกของมกโอ้เพลงนี้มันห้องของมกเลย
เอา เอาเพลงนี้ห้องเขามกเลยพัดมาสิหวานแห้งแต่
หมกหมก
เชิญเชิญรับฟังครับเกิบหน้าห้อง
เออหน้าห้อง
ประตูห้องเช่า มีรองเท้าสองคู่เคียงกัน คู่ของน้องนั้นพี่จำได้ดีพี่ปาดอ้อยไฟ
โอ้ย
อีกคู่หนึ่งเป็นเกิบฟองน้ำคู่ใหญ่เหยียบขี้ไก่ติดมาซ้ำนี้ส้นก็ไม่มียังหอบดินทรายอยากลือผีเป้า ลืมรองเท้าไว้หน้าห้องเธอ แค่ดูเบอร์ก็ดูไม่ได้เพราะส้นขาดไป เสียงร้องว่าอย่าสองขาเข้ามาข้างในเสียงเว้าได้จักเธอไปเธอมีชายแนบในห้องนอนใส่กลอนเสียงเธอหงายดูเลยพี่ บอกบ้านเช่านี้ผัวไม่อยู่ต้องกอดผ้าผ่อนยกดูข้าเจ้า ข้าฉันได้กินแน่นอนปิดประตูลงกลอนเธอคงนอนทับร่างผู้ชาย ต้องพังห้องเข้าลงนรกอย่าขึ้นสวรรค์ข้าแล้วหันให้แค่จะได้แม่คนหลายใจ ทุบฟ้างัดป่องเลี้ยวส่องเข้าไปข้างในที่แท้เป็นเมียเล่นไพ่กับหญิงอ้วนใหญ่ป้าใจหัวเดือ
โอ้
ยังไง เตื่อยดิเออต้องมันลงก็จะ
อ่า
เตื่อยดิ โอ้ย
เออ
เออก็ฟังแต่ตัว
เออเพิ่นเพิ่นสิฟ้าวไป